สวัสดีนะคะท่านผู้ชมก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องนะคะไปเที่ยวเมืองMiltenbergนั่นเองค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะคะนั่นก็คือเรือนะคะที่ล่องมาจากนะคะเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะที่มาจาก Budapest นะคะที่จะไป เมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะแต่ว่าเรือลำนี้นะคะก็จะมาแวะที่เมืองMiltenbergนั่นเองนะคะก็จะมีนะคะขบวนนักท่องเที่ยวที่มีพี่สาวนะคะที่มาจากออสเตรเลียนะคะเราก็เลยได้รับอนุญาตนะคะจากไกด์นะคะเพื่อจะร่วมทริปในครั้งนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพวกเราก็มาถึงเวลานัดนะคะก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆทะเลนะคะ แม่น้ำนะคะแม่น้ำไมน์นั่นเองค่ะ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะแล้วในที่สุดนะคะขบวนนะคะที่ร่องเรือนะคะก็มาถึงเมืองMiltenbergนะคะก็สภาพอย่างที่เห็นนะไม่ได้เจอกันมาสี่ปีนะคะพี่สาวก็มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะมาเที่ยวนะคะล่องเรือสิบห้าวันเลยทีเดียวนะคะที่มาจาก Budapest นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเรามาเจอกันในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภานะคะที่เมืองMiltenbergนั่นเองนะคะ ค่ะตามคลิปนะคะเราก็ขออนุญาตนะคะจากไกด์นะคะเพื่อจะร่วมเดินขบวนไปกับพี่สาวนะคะก็ไกด์ก็นำทางไปล่วงหน้านะคะพวกเราก็คุยกันไปเดินกันไปนะคะถ่ายภาพกันไปก็เป็น คลิปที่มีความสุขที่สุดนะคะที่ได้เจอญาตินะคะที่มาเที่ยวนะคะมาไกลเลยนะคะจากทวีปออสเตรเลียนะคะมาจนถึงยุโรปนะคะก็ไม่คิดว่าจะเจอ กันใน เหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะว่าตอนแรกก็เข้าใจว่าพี่สาวจะมาแค่ ฮังการีนะคะแต่ว่าพอดีได้ยินข่าวว่านะคะจะล่องเรือมาเส้นทาง Germany จะไปอัมสเตอร์ดัมนะคะเราก็เลยโทรถามเพื่อความชัดนะคะก็ได้ติดต่อไกด์ด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่ดีใจสุดๆเลยนะคะวันนี้
So we come Brisbane, Singapore. Mm, yeah. Singapore, Frankfurt. Yeah. And then an hour and thirty-five minutes to Budapest. Mm. thirty-five. Yeah. One hour thirty-five. Quickly, huh?
ค่ะเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะพวกเราก็ไปเจอกันที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันด้วยนะคะเป็นทริปเชียงใหม่ปี สองพันสิบแปด นะคะปีนี้ก็มาเจอกันที่ยุโรป <laughs> พี่สาวก็ดีใจสุดๆค่ะได้ช้อปปิ้งนะคะแล้วก็กลุ่มทัวร์นะคะก็รู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะที่ได้มาทัวร์เมืองเมืองนี้นะคะก็รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะเพราะว่ามาถึงในช่วงประมาณสิบโมงกว่าก็ยังแดดไม่ร้อนนะคะ ค่ะพวกเราก็เดินเกาะกลุ่มทัวร์นะคะก็ไกด์ก็พยายามจะอธิบายนะคะประวัติของเมืองนี้ด้วยนะคะให้กลุ่มทัวร์ได้ฟังนะคะพวกเราก็ยืนคุยกันถ่ายรูปกันไปนะคะเกาะกลุ่มสถานการณ์ของทัวร์ไปนะคะจะได้ไม่แตกแถวนะคะ ค่ะเมืองMiltenbergนะคะก็จะเป็นเมืองเก่าโบราณนะคะที่ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็สะพานสะพานก็ได้รับความเสียหายนะคะตอนนี้พวกเราก็จะขึ้นไปชมวิวด้านบนนะคะชมแม่น้ำไมน์นะคะแล้วก็วิวทัศนียภาพด้านบนของเมืองเอ่อเมืองMiltenbergนั่นเองค่ะ ค่ะแม่น้ำที่เห็นอยู่นี่ก็คือแม่น้ำไมน์นะคะที่จะไปนะคะแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ไปอัมสเตอร์ดัมนะคะก็ไปต่อกันอยู่ช่วงเมืองคลุนอะไรประมาณนี้ค่ะตามที่พี่สาวเล่านะคะเพราะว่าเราพวกเราก็เจอกันประมาณสามชั่วโมงเองนะคะก็ได้เดินคุยเดิน สัพเพเหระนะคะที่คุยกันนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานนะคะ ค่ะก็ถ่ายคลิปไปขำไปนะคะก็มีความสุขในการช็อปนะคะส่วนตัวก็แอบไปหลงช็อปได้กางเกงมาตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ
Keep walking this way. Nina. She's the one of the organisers
ค่ะรู้สึกว่าทัวร์กลุ่มนี้จะชอบช็อปกันเหลือเกินนะคะก็เต็มกระเป๋าเต็ม ถุงกันขึ้นเรือเลยนะคะ มากันกลุ่มใหญ่แล้วก็มาเจอกันที่รัชเฮาส์นะคะก็มาเดินเล่นนะคะสนุกสนานนั่งดื่มกาแฟกันที่นี่นะคะ
Ja, nebendran laufen kann jeder hier. <laughs>
ค่ะแล้วแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่จะเดินไปขึ้นเรือนะคะเทียบท่าที่ตรงริมแม่น้ำไมน์นะคะ ค่ะพวกเราก็เดินตามไปกับ ขบวนนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อจะไปส่งท่าเรือนั่นเองค่ะเดินไปพร้อมๆกันนะคะก็ทริปนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะเต็มเรือมาเลยทีเดียวค่ะ ส่วนมากก็มาจากแคนาดาสหรัฐอเมริกานะคะออสเตรเลียแล้วก็อื่นๆนะคะก็หลากหลายประเทศนะคะที่ร่วมทริปนี้นะคะตามที่พี่สาวเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะตามที่ทราบข้อมูลจากพี่สาวนะคะว่าเรือลำนี้นะคะล่องเรือนะคะมาจาก บูดาเพสต์นะคะ ใช้เวลา สิบห้า วันนะคะในทริปครั้งนี้นะคะเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะคะใช้เวลา สิบห้า วันเลยทีเดียวนะคะก็ส่วนมากนะคะก็จะซื้อแพ็กเกจกันมา สิบห้า วันนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณไกด์นะคะที่ ดูแลนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้พวกเราได้ร่วม ทริปในเมืองMiltenbergด้วยกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่มากับทริปครั้งนี้นะคะล่องเรือครั้งนี้นะคะ ให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ